สวัสดีจ้า วันนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 30 กันต่อเนาะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาก็เราให้วิ่ง 0 กับ 1 นะคะ ก็เข้า 1 ตัวจับก็จะมี 4 5 6 ก็เข้า 4 เนาะ ก็เลขวินก็ให้มาก็ให้เพื่อนๆลองจับดูเผื่อจะมีใครเข้าใครได้เนี่ย น่าจะมีใครถูกใครได้มั่งแหละ ก็มาตามวันที่ 30 กันต่อนะ ที่ 30 ก็จะให้ตัววิ่งตัวรูดก็จะมี 5 กับ 6 จับคู่ให้ก็จะมี 52 53 51 54 62 63 61 64 สามตัวก็จะมี 752 762 254 เลขวินก็จะมี 1 2 3 4 5 6 นะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เราก็ไม่ทราบนะคะว่าหวยจะมาหรือไม่มา เราก็ทำไปตามสูตรนะคะ ว่าสูตรทำได้มาอย่างนี้ก็ลงให้นะคะ แต่ว่าคิดว่าตัววิ่งตัวรูดนี้น่าจะมาแน่นอน แต่อย่างเลขวินเนี่ยก็น่าจะมา คิดว่ามาแน่นอน ก็ลองเพื่อนๆก็ลองเอาไปจับดูนะคะ อย่างที่เราจับให้ไม่ชอบก็ท่านก็จับใหม่ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่ามันจะมาเลขอะไร ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปใช้ในที่ลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มันเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าเลขตัวนี้ตัวนี้จะมา แต่คิดว่านะคะ ในความคิดของเราก็คิดว่า 5 กับ 6 นี่น่าจะมาสักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าง 1 2 3 4 นี่ก็คิดว่าน่าจะมาสักตัวหนึ่ง ก็จับคู่กันหรือไม่ก็ลองดูนะคะว่าท่านชอบตัวไหน มีอาจารย์ท่านใดให้เด็ดๆดังๆ ก็เข้าเอามาจับดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ ไอ้วันจันทร์ที่ <laughs> วันจันทร์ที่ 30 นะคะ 2 ทุ่มครึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ก็ขอสวัสดีค่ะ